สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทั้งทางเพจแล้วก็ทาง YouTube เลยนะคะ วันนี้นะคะ ใครนะคะที่ทานกุยฉ่ายเผือกเปลือยไม่หมด เรามาแนะนำเมนูกันค่ะ นั่นก็คือกุยฉ่ายเผือกเปลือยทอดนั่นเองค่ะ วิธีทำง่ายมากๆค่ะ น้องกรอบนอกนุ่มในนะคะ ให้เราตั้งกระทะด้วยไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็นำเผือกนะคะที่เราทานไม่หมดเนี่ยหรือว่าแช่เย็นไว้นะ ลงมาทอดได้เลยค่ะ ก็จะรอให้ด้านล่างเขาเซตตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านค่ะ พอเรากลับด้านแล้วเนี่ยก็จะกดนะคะ ให้ตัวเขาเป็นแบนๆแบบนี้เพื่อให้ตัวกุยฉ่ายของเราเนี่ยได้ความร้อนทั่วกันค่ะ จากนี้ไปเราก็จะกลับไปกลับมานะคะ ให้ตัวกุยฉ่ายเผือกเนี่ยเขามีความกรอบนอกนุ่มในค่ะ สำหรับความกรอบเนี่ยก็ตามชอบเลยนะคะ ถ้าใครไม่อยากทำเมนูนี้ก็สามารถนำไปนึ่งได้นะคะ เขาก็จะออกมาเหนียวนุ่มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะไม่มีความกรอบนะ เมนูนี้อยากแนะนำจริงๆค่ะว่าถ้าทานไม่หมดเอาเขามาทำแบบนี้ค่ะ ตัวกุยฉ่ายเผือกเนี่ยเขาก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เหนียวนุ่มมากๆเลย ยังไงไปลองทำกันดูนะคะ ทุกคนแล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มรสแซ่บๆนะ บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าเป็นเมนูที่พลาดไม่ได้เลย วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากเพจ Grow With Hope แล้วก็ช่อง Grow With Hope ด้วย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ